นะโมนมัสการเมแห่งข้าอัตถจงมีตัสสะภะคะวะโต แห่งสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นอรหโต อันหักจากซึ่งกรรมกงแห่งสังสจักรสัมมาสัมพุทธัสสะอันตรัสรู้ซึ่งญาณธรรมได้พระองค์โดยอาการบ่ไม่ได้วิปริต นะโมนมัสการเมแห่งข้าอัตถจงมีตัสสะภะคะวะโต แห่งสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นอรหโต อันหักจากซึ่งกรรมกงแห่งสังสจักรสัมมาสัมพุทธัสสะอันตรัสรู้ซึ่งญาณธรรมได้พระองค์โดยอาการบ่ไม่ได้วิปริต นะโมนมัสการเมแห่งข้าอัตถจงมีตัสสะภะคะวะโต แห่งสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นอรหโต อันหักจากซึ่งกรรมกงแห่งสังสจักรสัมมาสัมพุทธัสสะอันตรัสรู้ซึ่งญาณธรรมได้พระองค์โดยอาการบ่ไม่ได้วิปริต ตั้งใจอธิษฐานญาณใดธรรมใดที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ารู้ ขอให้ข้าพเจ้ารู้ด้วยเถิดญาณใดธรรมใดที่สงฆ์สาวกรู้ขอให้ข้าพเจ้ารู้ด้วยเถิด แล้วก็แผ่บุญไป6 ล้านโยชน์โดยรอบสมันตา ทิศใหญ่สี่ทิศเล็กสี่เบื้องล่างหนึ่งเบื้องบนหนึ่ง10 ทิศที่เป็นผู้ เพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดสิ้น ตราบจึงเข้าถึงเส้นพระนิพพานเป็นที่สุด สาวกบารมี นึกถึงบิดามารดาทั้งสองพระองค์ค่าน้ำนมข้าวป้อน <coughs> ให้เห็นทุกเกิดทุกแก่ทุกเจ็บทุกตาย ไม่มีใครที่ จะเข้าถึงซึ่งพระนิพพานนั้นไม่มีต้องถึงหมดแต่ต้องให้รู้ตรงที่ว่า อดีต ที่แล้วมา ปัจจุบัน ที่กำลังเป็นอยู่ อนาคต ที่เป็นที่สุดท้าย <coughs> เขามีสามอย่างนี้นั้นเนี่ยที่จะรู้ธรรมแล้วก็ธรรมจะเกิด อดีตที่แล้วมาเราก็รู้แล้ว เกิดมาจากของเหลวทั้งหมด มีดินน้ำลมไฟธาตุ ปัจจุบันนี้จะต้องมีสติอยู่ทุกเมื่อ จะเดินจะก้าวจะทำอะไร ในปัจจุบันนี้ อะไรก็ไม่เที่ยง แม้ลมหายใจที่เราอยู่นี่ก็ไม่เที่ยง แล้วจะเดินไปไหนทำอะไรก็มีลม เป็นที่กำลังเหลียวซ้ายเหลียวขวาพูดจา ถ้าไม่มีลมตัวนี้ เราจะต้องไปสู่ ธาตุเดิม เป็นแข็งเหลวแตกกระจายน้ำไปทางลมไปทาง เป็นอสุภะ ถ้ายังไม่ถึงตรงนี้ ยังไม่เป็นอย่างนั้นอนาคตข้างหน้าก็เป็นจริง ที่เถ้ากองหนึ่งแล้วเขาก็เอาไปเผา ถ้าไม่เผาเขาเอาไปฝังดิน แล้วมันก็เป็นของเดิม อะไรเกิดขึ้น มันก็ดับเป็นของอย่างนี้ธรรมดาทั้งหมดทั้งที่มีวิญญาณครองไม่มีวิญญาณครอง พิจารณาได้อย่างนี้ จึงจะได้ จะเดินไปไหนเนี่ย ญาณยังไม่เกิดแต่ต้องมีสติพิจารณาว่า จะก้าวไปไหนจะทำอะไรนี่ปัจจุบันนี่มันไม่เที่ยงแต่ตอนนี้ยังมีลมมีกำลังเราก็ไปได้ ตามปรารถนา แต่เราจะทำดี ให้ได้พบ กายในกายให้ได้ เวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรม ให้เห็นที่สี่อย่างนี้ มันก็ เข้าสภาวะธรรมที่พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด อดีตที่ล่วงมาแล้วเราก็รู้แล้วไม่ต้องคิดแล้วมันตกไปแล้วเลยไปแล้วกลับไปไม่ได้แล้วแต่ อีปัจจุบันเนี่ยเขาจะมีสติอยู่เมื่อจะไปไหนจะทำอะไรเนี่ย ทุกย่างก้าวเนี่ยเขาจะรู้ รู้ทุกนะ พอมีญาณจริงๆแล้วก็เครื่องก็ติด ไปไหนมันก็มีเครื่องเหมือนกับรถนั่นแหละเหมือนกันเท่านั้นแหละ มีเบาได้ เร่งได้ ฟรีได้ สุดแท้แต่อย่างนี้ก็เรียกว่า พอไปถึงขั้นสูงสูงก็ ไม่ต้องแล้วตอนนี้ ก็ไม่ต้อง มีวิตกไม่ต้องมีวิจาร จิตก็ผ่องใส เป็นวิปัสสนาล้วน ไม่ต้องมานั่งพิจารณาไอ้นู้นไอ้นี่ หมดการพิจารณาไม่ต้องแล้วมีเกิดกระดับอย่างเดียว สิ่งใดเกิดสิ่งนั้นก็ดับเป็นของธรรมดาเป็นวิปัสสนาล้วน แล้วฐานะลึกอยากรู้ก็รู้ไม่อยากรู้ก็ไม่ต้องรู้ไม่ต้องสนใจเพราะสัญญาไม่ต้องเอา เวทนาไม่เอารูปไม่เอาตัณหาไม่เอาอุปาทานไม่มีอะไรอะไรก็ไม่มี จิตก็ผ่องใส อารมณ์ต่างๆก็ไม่ติดต้อง ภาระก็ไม่มีของในโลกนี้มันของกลางๆทั้งหมดตรงนั้นตรงนี้ไม่มีที่ของใครหรอกแต่ที่หลงว่าของเขาของนั้นของนี้อีนั้นมันหลงอยู่ เขาไม่รู้ทีนี้ถ้าเขารู้เหมือนเรา เขาก็ไม่หลงแล้วก็แผ่บุญไปทำใดที่เรามีเรารู้ขอให้ผู้อื่นรู้ด้วย ทำใดที่ยังไม่มีไม่รู้ขอพระเจ้าประทานให้ได้เจโตวิมุตติอันนั้นจึงจะถึงที่สุด มนุษย์สานังเทวตารักขันติ มนุษย์ก็รักมนุษย์ก็รักเทวดาก็รักเป็นคนสองภพจะไปไหนก็สบายนี่ ไว้วานกันได้อะไรกันได้ ทั้งพวกขันธ์ห้าและพวกกายทิพย์ นี่สบายแล้ว ถ้าถึงตรงนั้นเราก็ไม่ต้องกลับมาที่นี่ คนเราไม่มีอะไรหรอกในปัจจุบันเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างจะบอกว่าไม่เที่ยงมีแต่ทุกข์ แล้วก็บังคับไม่ได้สุดท้ายเป็นอนัตตาเป็นของว่างเปล่าทั้งหมดมีเกิดกระดับถ้าใครเห็นเกิดดับมันก็จบแล้วถึงได้เกิดถึงนั้นก็ดับ แล้วก็สังขารก็ไม่ปรุงแต่งไม่ต้องปรุงแต่งเพราะมันเป็นของ ธรรมชาติมันเป็นอย่างนี้ แล้วผู้ที่มีวิญญาณที่นั่งอยู่อย่างนี้เขาเรียกว่ากฎแห่งกรรม ให้ภูมิใจว่าโอ้เรามีบุญกุศลนำมาเกิด แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเลย กินนั่งนอน ทำให้ รูปปรมัตถ์ที่เราอาศัยอยู่นี่มันสด มันไม่มีการแข็งแรงขึ้นมาได้แล้วเสมอตัวก็เสื่อมไปเสมอตัวก็เสื่อมไป คิดอย่างนี้แล้วมันก็เหนื่อยหน่าย แล้วมันวาง ขัดธรรมถึงจะเกิดต้องเบื่อจริงๆไม่ติดในโลกเลยแม้แต่นิดเดียวมันก็หลุด แต่ติดนิดมันก็ไม่หลุดแล้วติดนั่นชอบนั่นชอบนี่ไม่หลุดทั้งนั้น ไม่หลุดมันก็เวียนว่ายอยู่ตรงนี้แหละกามาวจรนี่แหละ11ภูมิ แต่ว่าจะภูมิ4สวรรค์6ชั้นตรงนี้1ชั้น11ภูมิเขาเรียกว่ากามาวจร ที่มีขันธ์ห้า โอปาติกะเป็นตัวใหญ่ไปเลยที่เป็นเทวดาเป็นนางฟ้า อันนั้นไม่ต้องคลอด แต่ก็มีขันธ์ห้า เป็นทิพย์กินของทิพย์ไม่มีได้คิดอะไร สุขเกษม เลื่อนเลงกินของเก่าอยู่ ไม่มีพระไปโปรด พักผ่อนเขาเรียกว่าแต่ลงมาก็ ใครโชคดีก็มาเจอ พระเจ้ามาเจอพระสงฆ์มาเจอพระธรรมอันนี้ก็โชคดีนางนี้ก็โชคดีทั้งหมด ได้เจอ แล้วก็ได้ คำสอนของท่านเอาคำเดียวที่เราต้องปรารถนาขอให้ข้าพเจ้าได้พบญาณที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้พบ ตรงนั้นมันจึงจะจบถ้าไม่ได้พบญาณก็ไม่เป็นปัจจตังจะพูดกันยังไงก็ไม่มีการเข้าใจหรอก ไม่มีตัวค่า คือมรรคญาณนั้นเป็นผลแล้ว ผลที่ได้ ปัญญาที่สะสมมาทำบุญให้ทานรักษาศีล ฟังธรรมมาจนถึงปัจจุบันอันนี้เป็นลงทุนมาจนถึงมีผล มรรคญาณเกิดขึ้น ตอนนี้ไม่ต้องทำบุญให้ทานก็สบายเรามีปัญญา พอหลุดพ้น ถ้าใครไม่มีสตินี่ยังไงก็ไม่รู้ไม่รู้ เพราะว่าเดินนึกว่าเดินไปธรรมดาเดินนั่นแหละมัน มีลมอยู่แล้ว ที่เขาเดินย่องวันนั้นนะมันพิจารณาอยู่แล้วแล้วนั่งก็พิจารณาอยู่แล้ว แล้วอะไรที่มันมีอยู่สี่อย่างน้ำลมไฟพอมันแตกลมดับมันก็ต้องแตกแล้วน้ำไปทางแล้ว ก็จะเห็นดินเห็นอสุภะ ลมไปแล้ว น้ำไปแล้วไม่มีอะไรทุกคนก็เหมือนกัน ที่มีวิญญาณของสัตว์ทุกชนิดก็เหมือนกัน ที่มีวิญญาณของไม่มีวิญญาณของก็เหมือนกันหมดมีเกิดกระดับ ใครรู้เท่านี้ก็จบเท่านั้นนะ ไม่ต้องพิจารณาอะไรมันก็ ไม่มีอะไรที่จะต้องคิด แล้วก็อะไรก็เอาไปไม่ได้ ยังเกิดตอนนี้ก็ วัฏฏะ31ภพ จบกันเอง พ้น เขาเรียกว่าเหนือจักรวาล จะสอนยังไงก็แล้วแต่ ถ้าตัวเองมีบุญเก่ามันก็ยังไงไงก็จะต้องรู้แล้ว ถ้ายังไม่ถึงมีบุญเก่ายังไงก็สอนยังไงก็ไม่รู้ ต้องอาศัยบุญเก่าที่สะสมมา รู้เพราะอะไร รู้เพราะไม่มีตัวโลโภเนี่ยรู้ว่า ไม่เอาไอ้นู่นไม่เอาไอ้นี่ แล้วอยู่ไง อยู่ก็มีบุญเก่า ก็ไม่ต้อง ไปนั่ง ขอ แล้วก็ให้ ขอเขาให้ แผ่บุญไป รับใช้ใครรับใช้พระเจ้าเป็นองค์พยาน อนุโมทนาแทนพระเจ้า เขาได้ทำบุญแล้ว ไม่มีผู้หญิงไม่มีผู้ชายไม่มีใคร เข้าโสดาก็เหมือนกันหมดสี่คู่แปดบุรุษนี่เหมือนกันหมดแล้ว ตัณหาไม่มีที่เกาะหรอก ทั้งจักรวาล สุขแค่ไหนก็ไม่เอาถ้าชอบใจมีสังขาร ไม่ชอบใจก็มีสังขาร อุเบกขานั้นเป็นผู้ผ่องใส น้ำเต็มตุ่ม หยดแม่ก็ล้น จิตมันไปไหน ก็ดึงกลับมาที่กาย ให้เห็นกายในกาย เห็นตั้งอดีตเป็นของเหลวมาเลย ปัจจุบัน เป็นรูปแต่ไม่เที่ยง พอแตกกระจาย เห็นอสุภะ เนี่ยจบอะ มาจากที่ดินก็ต้องกลับไปสู่ที่ดิน กลับสู่ที่เดิมทั้งหมด แต่จิตมีปัญญาก็หลุดจากที่เดิมนี่ ไปสู่รูปาวจร โลกุตระภพก็ไม่ต้องพูดอะไรแล้ว ตอนนี้ มันมีแต่ เครื่องทุนแรงทั้งนั้น เทคโนโลยี สมัยก่อนนั้นเขาต้องใช้กำลังของตัวเอง จะเดินไปไหน จะพึงกำลังคนอื่นก็นั่งเกวียน งัวลาก ควายลากช้างลาก แต่สมัยนี้เขาไม่ใช่อย่างนั้นแล้ว อย่างนี้แล้ว แต่ต้องรู้ว่า สมัยเมื่อ ครั้งพุทธกาล พระพุทธเจ้า สมองคอมพิวเตอร์ ไปไหนก็ ไม่ต้องใช้เครื่องยนต์อย่างนี้ รู้ธาตุทั้งสี่ ในกายตัว แล้วก็เอาธาตุทั้งสี่นั่นแหละ มารวมกันให้มีกำลังอีกที่ไหนแล้วก็ไปตาม ทำได้ทั้งหมดยมกปฏิหารย์เจ้าไม่ได้ทำอย่างนี้ต้องมีเครื่อง ก็ใช้ธาตุทั้งสี่แต่มันใช้เครื่องทุ่นแรง นั่งรถปั๊บ เราจะรู้ได้ทันทีถ้าปฏิบัติธรรม มันมีดินน้ำลมไฟ ถ้าไม่มีดินน้ำลมไฟมันก็ไปไม่ได้ แต่จิตมันอยู่ที่คนขับ แล้วตัวเราเปรียบเทียบ มีดินน้ำลมไฟ จิตอาศัยอยู่ แล้วจิตเป็นผู้สั่งการ พอรู้จริงแล้วมันเถียงไม่ได้แล้วจบนี้จบญาณก็เกิด ถ้ารู้อย่างไม่จริงก็ต้องรู้ตามสัญญาแต่สัญญามันเป็นความจริงอย่างนั้น มีดินน้ำลมไฟธาตุทั้งสี่จิตอาศัยอยู่รถก็ทางจิตคนขับพาไม่ดีมันก็ลงบ่อลาไปไหน แล้วแต่ เหมือนกัน ไม่มีญาณก็ไม่มีตัวระลึกได้ ไม่มีตัวฆ่า ถ้ามีญาณปัญญาตัวนั้นเขาเรียกนิโรธ แล้วมรรคนั้นตัวนี้เต็มที่แล้ว เป็นผลของมรรคขึ้นไปฆ่า กิเลสก็ตาย เสด็จข้างไรนะสดากิกมรรคจะไปไหนเขาก็ หลีกออกจากกายได้ ของใกล้ตัวทั้งหมด เป็นพยัญชนะ ทั้งที่ กินและไม่กินบริโภคใช้สอย แล้วตัวเราก็ อาศัย เสร็จแล้วก็ไปรวมกันที่ดินเหมือนกันหมด ดินคืออัฏฐะ นอกนั้นเรียกพยัญชนะ แต่เราเป็นกฎแห่งกรรม แล้วมีปัญญามีละมีปล่อยมีวาง ธรรมชาติเป็นกฎของเหตุ ถ้าเราไม่รู้จักธรรมชาติก็ไม่เจอเหตุ ไม่เจอเหตุก็ติดอยู่ที่นี่ลำไป ถ้าเจอเหตุก็ธรรมชาติก็มีดินน้ำลมไฟอากาศธาตุ มีการ เกิดดับเป็นธรรมดา รู้ตัวนี้เราก็ได้ญาณ ไปสู่รูปาวจรก็พ้นจาก ธรรมชาติเรื่อยขึ้นไป ไม่ต้องอาศัยขันธ์ห้าอายตนะธาตุอินทรีย์ไม่ต้องอาศัยทั้งหมด จึงจบ สุขที่แท้จริงอยู่ตรงนั้นเลย ไม่มีอะไรอวด เป็นมนุษย์ผู้ประเสริฐแต่พระพุทโธผู้ประเสริฐ โชคดี มีศีลเป็นกำลังส่งเสริม คนไหนไม่มีศีลคนนั้นก็ไม่มีธรรม มีศีลก็มีธรรม คนแก่ 70 60 ป่านี่จะเห็นได้ชัด ตัวจะหนัก ยกขายกแขนอะไรจะไม่คล่องแคล่วว่องไว ก็รู้จากการเสื่อม แล้วเวทนามันจะเข้ามา บีบคั้นเจ็บตรงโน้นปวดตรงนี้ตรงนั้นตรงนี้ อันนี้พิจารณาง่าย มันจะเห็นการตายแน่ๆเจ็บจริงแก่จริงแล้วก็จะตายจริงๆ แล้วก็อย่าไปเอาไอ้นู่นเอาไอ้นี่อย่าไปห่วงไอ้นั่นห่วงไอ้นี่ ของในโลกนี้เขาไม่เอาแล้ว ถ้าเอาก็ไปไม่ได้ก็ต้องกลับมาที่เดิมนี่ พยานเกิดขึ้นก็ไปแล้วไม่มาแล้ว จำไว้ว่าตัวสังขารนะตัวปรุงแต่งจิตตสังขาร โทษทุกข์เกิดจากตัวนั้นตัวเดียว พอเห็นอะไรว่าดีแล้วชอบใจแล้วต้องได้อย่างนั้นต้องเอาอย่างนี้ต้องเอาอย่างงู้นตัณหาทั้งนั้น ตัวนั้นก็ไม่เอาหรอก ก็เลิกหยุดเลยไม่ต้องคิด เอาก็เอาแค่ปฏิปทา พอแล้วก็พอ พอถึงจริงๆก็แล้วพอหมดเลยอะไรก็พอพอพอ พอพอแล้วทุกข์ก็ดับไปหมดแล้วตอนนี้ไม่มีแล้ว อันนี้เป็นวิปัสสนาแล้ว มีญาณเกิดขึ้น พอญาณเกิดก็มีทรัพย์ภายใน ไปไหนสบายหมดเลย จิต89ดวง เหลือดวงเดียว อยากรู้ให้รู้ ตัวรู้ก็ธาตุรู้ ไม่ใช่คนนั้นรู้คนนั้นรู้คนนี้รู้ไม่มีหรอกไม่มีชื่อ มีแต่ธาตุรู้อย่างเดียว สุขนั้นเป็นอมตะ รู้แล้วอดทนหน่อยแล้วไปนั่งแต่ส่วน มีอะไรเกิดขึ้น เป็นอนิจจังให้มันดับไป มีอะไรมาไต่มาตอมหน้า เป็นอนิจจังแล้วก็ดับไป เพราะเข้าฌานได้แล้ว เข้าสมาบัติได้ อันนี้ก็ช่วยคนได้แยะ เข้าฌาน มันเสื่อมได้ ทำผิด ศีลแล้วมันเสื่อม เข้าสมาบัติลงสู่กระแสมัน ข้ามโคตรไปแล้วจากปุถุชนเป็นอริยะ เป็นสงฆ์ มันก็มีกำลัง ไม่เจ็บไม่ปวดเลย ไม่หิวเลย3 วัน 4 วันก็ออกมากินข้าว แล้วก็เข้าใหม่ แต่เราไม่เจอก็ อยู่ในป่าลึกๆนะ ทุกคนเมื่อเป็นมนุษย์แล้วก็ต้องถึงนิพพานหมดเลย ช้าเร็วแล้วแต่กำลัง ปัจจุบันนี้ก็สมณโคดม อนาคตข้างหน้าก็ศรียะเมตไตร แต่ปัจจุบันนี้ได้ฌานก็เจริญไปเรื่อยไปสู่ รูปพรหม มีเหตุมีปัจจัยสิ้นเหตุสิ้นปัจจัยไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยเป็นขั้นเป็นชั้น ถ้าอาตนะเดียวก็ถึงพระอรหันต์ก็จบ ใครไม่ลงทุนตอนนี้ก็ลำบากแล้ว แวบไป <coughs> มีปิติบ้างมีสุขบ้าง ก็ไปพรหมกายิกา ถ้าพรหมไม่เทวดา อันนี้ก็ ที่ก็เชิญ เทียบพวกก็ทำพิธีกรรมอะไรก็เชิญมา แล้วก็ยังอยู่ใกล้ๆ ใกล้กับไข่เน่า สมาธิเป็นของตัวเองทั้งหมด พอรู้ก็เป็นปัจจตัง ให้ใครยืมไม่ได้ แต่แผ่บุญไปได้ อันนี้ มีเจ้ากรรมนายเวรก็ทวงเลย ช่วยรักษาต้นให้ดีแล้วก็ส่งดอกให้ ทุกที่วาราติการ ใครลงทุนมาเลย ทิ้งสมอที่วัดพุเคียน ต้องเอาอะไรมาหรอก กายกับใจมา กายวาจาเรียบร้อยรักษาศีลเท่านั้น ของปัจจัยสี่มีพร้อม ที่อยู่ก็ดี มุ้งคนละคัน กลางศาลาเนี่ย ตื่นขึ้นก็เดิน มานั่งใหม่ ต้องเอาจริงๆงั้นน่ะ ไม่ยอมหยุดนะ พอเครื่องติดแล้วตอนนี้มันก็ ปัญหาไม่มีแล้วตอนนี้มัน สติเหนือสตินี้มันไม่หยุดแล้ว มีราตรีเดียวตอนนี้ก็สบายแล้ว แต่ยังไม่ข้ามโคตรไม่ใช่ราตรีเดียวนะ <laughs> มันตัน ขยันก็มีขี้เกียจก็ไม่มี ยกจิตก็มีก็เรียกหินทับหญ้า